สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะ ท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะคะที่พอเริ่มเข้าสู่วัยเกษียณแล้วนะหรือบางท่านที่อาจจะอายุเลย50ปีไปแล้วคงจะต้องเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้สึกชานะคะตามนิ้วมือนิ้วเท้าแขนขากันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะขอเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วก็ อาการชาที่เราเคยเป็นกันเนี่ยนะคะอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดานะคือถ้าเราเป็นแค่อาการชาที่เกิดจากเหน็บชานะคะเหน็บชาเกิดจากการที่เราอาจจะนั่งท่าเดียวเป็นเวลานานๆนะคะหรืออาจจะเผลอไปนอนทับแขนหรือทับขาสัก ระยะหนึ่งนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอาการเหน็บชาได้ อาการเหน็บชาก็ไม่ใช่เรื่องรุนแรงอะไรนะเพราะว่าพอเราเปลี่ยนท่าสักพักนึงอาการเหล่านี้ก็จะหายไปกลับมาเป็นปกติอย่างเดิมนะคะอาการเหน็บชาเนี่ยก็จริงๆเกิดได้ทุกวัยเลยนะไม่จำเป็นเฉพาะเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะคะแต่อาการชาอีกประเภทหนึ่งค่ะที่พบมากในผู้สูงอายุนะคืออาการชาตามมือนะคะตามเท้านะคะซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มักจะรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่ามันก็ไม่หายง่ายๆเลยนะแล้วก็จะมีลักษณะเป็นหายๆนะคะที่ บ่อยครั้งก็อาจจะสร้างความรำคาญให้กับเราได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสาเหตุของอาการชาโดยเฉพาะอาการชาที่มือเนี่ยนะคะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างแล้วก็ที่เราพบกันบ่อยๆเลยนะแล้วก็มันมีความแตกต่างจากอาการชาอย่างอื่นแบบไหนนะคะนี่เกิดก็ไปรวบรวมข้อมูลมาจากคณะกายภาพบำบัดของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะแล้วก็มาแบ่งปันให้เป็นข้อมูลให้ท่านผู้ฟัง เป็นความรู้กันนะคะก่อนอื่นค่ะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าอาการชาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยที่มักจะเกิดจากความผิดปกติ ในระบบร่างกายเนี่ยมีอยู่2ระบบหลักๆเลยนะคะระบบแรกก็คือระบบประสาทนะเช่นอาจจะรากประสาทของเราถูกรบกวนเส้นประสาท ในส่วนปลายถูกรบกวนนะคะหรือปลายประสาทอักเสบจากความผิดปกติของการทำงานของสมองนะโดยที่อาการชาในลักษณะนี้ค่ะจะเป็นลักษณะชายิบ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 นะคะรู้สึกชาแบบหนาๆหนักๆหรืออาจจะมีอาการแสบร้อนในรูปแบบของอาการปวดร้าวปรากฏให้เห็นก็ได้นะคะ ส่วนระบบอีกอันนึงนะคะที่ทำให้เกิดอาการชาก็คือ เป็นระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะอันนี้อย่างเช่นเส้นเลือดถูกกดทับนะคะลักษณะของอาการชาจากการไหลเวียนของเลือดก็เหมือนเป็นเหน็บที่เราเป็นกันบ่อยๆนะคะเป็นเหน็บชาเราจะรู้สึกเหมือนคล้ายๆใส่ถุงมือถุงเท้าหรือมีอาการแบบตื้อๆตรงพื้นบริเวณที่เรารู้สึกชานะคะ นี่อาการชาที่พบบ่อยที่สุดคือ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบริเวณ แขนนะคะ หรือมือทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีอาการชาแบบนี้นะคะ จะมีสาเหตุอยู่ หลายๆสาเหตุเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันมีอะไรบ้าง สาเหตุแรกเลยนะ บางทีอาการชาที่มือหรือที่แขนอาจจะเกิดจากกระดูกคอเสื่อมนะ คราวนี้กระดูกคอเสื่อมมันก็จะไปรบกวนรากประสาท ระดับคอนะคะ เพราะว่า จริงๆตรงนี้มันก็เกิดจากความเสื่อมของอวัยวะ ซึ่งเราจะพบมากในผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ มันเกิดจากความเสื่อมของหมอนรองกระดูกที่คอของเราเองนะคะ หรือกระดูกงอกบริเวณทางเดินเส้นประสาทนะคะ ทำให้ เส้นประสาทเนี่ยเหมือนถูกกดทับนะคะ รากประสาทถูกกดทับทำให้เกิดอาการชาหรืออ่อนแรงตามกล้ามเนื้อตรงเส้นประสาทที่มาเลี้ยงนะคะ อาการที่พบได้ก็คือ จริงๆอย่างก่อนก็รู้สึกแล้วนะคะว่า50กว่าแล้วมีความรู้สึกว่าบางทีก้มศีรษะเงยศีรษะหันซ้ายหันขวาเนี่ยเหมือนกับเราได้ยินเสียงคอเราก็แก๊กก็แก๊กเหมือนกระดูกตรงคอมันเริ่มเสื่อมแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเนี่ยบางทีเราจะพบอาการอ่อนแรงบริเวณกล้ามเนื้อแขนหรือมือนะคะ หรือตรงบริเวณข้อศอกนึกออกไหมคะเวลาที่บางทีเราถือของ ยกของหนักๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าตรงข้อศอกเราเนี่ยมันมีอาการปวดอาการชานะคะ หรือปวดบริเวณคอก็เป็นได้นะคะ หรืออาการที่มักจะเวลาที่เราเงยศีรษะหรือเอียงศีรษะหรือหมุนศีรษะไปทางด้านไหนด้านหนึ่งแล้วมีความรู้สึกปวดนะคะ หรือเวลาที่เรานอนหมอนเตี้ยเป็นเวลานานเราก็มีความรู้สึกว่าเราปวดเราชาตรงบริเวณคอนะคะ หรือว่าเวลาที่เราก้มลงก้มศีรษะลงก็จะพบอาการชาได้เหมือนกัน อันนี้นอกจากกระดูกคอเสื่อมแล้วสาเหตุอีกอันหนึ่งที่พบกันมากก็คือเส้นประสาทบริเวณข้อมือ ทางด้านหน้าถูกกดทับ อันนี้พบมากเลยในกลุ่มของคนทำงานนะคะ ที่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะ มีการใช้มือในการพิมพ์คอมพิวเตอร์กระดกข้อมือนานๆนะคะ เป็นนั่งทำงานทั้งวันเกือบทั้งวันนะคะ หรือพวกที่เล่นกีฬาหรือทำงานบ้านบางอย่างนะคะ ก็เกิดอาการชาได้เช่นกัน หรือบางทีพวกที่ทำงานที่มีแรงสั่นสะเทือนเยอะๆ เช่นพวกช่างที่ต้องใช้เครื่องมือขุดเจาะ หรือที่มีอาการเครื่องมือที่ทำให้เรารู้สึกสั่น เนี่ยนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาที่ข้อมือเราทำอะไรซ้ำๆนานๆเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดผังผืดบริเวณเอ็นรัดข้อมือ ตรงที่เอ็นตรงข้อมือเรานะคะ ก็ทำให้เกิดอาการชา ทีนี้เรามาดูว่าในกรณีสาเหตุเนี้ยกลุ่มเสี่ยง ที่อาจจะทำให้เกิดอาการชาด้วยสาเหตุนี้มีอะไรบ้างนะ อันที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่หนึ่งนะคะ คือกลุ่มแม่บ้านนะคะ ที่ใช้ข้อมือในการทำงานบ้านต่างๆเป็นประจำนึกถึงภาพว่าแม่บ้านที่ซักผ้าเองด้วยมือเนาะ เราซักผ้าด้วยมือมาเป็นเวลานานๆ หรือพวกที่อยู่ในครัวล้างจานทำครัวนะคะ ต้องใช้มือ หรือแม้กระทั่งกลุ่มช่างเสริมสวยเนาะ ที่ต้องใช้มือในการสระผมทำผมกระดกมืออยู่ตลอดเวลา หรือพวกที่ทำร้านอาหาร อันนี้ก็เจอบ่อยนะ เช่น บางทีก็ผัดกับข้าวนะ ทำอาหารอยู่หน้าเตาเนี่ย อันเนี้ยจับตะหลิวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็เจอนะ มีพ่อค้าที่ขาย ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยคือทำกันมาอร่อยมากเลยทำมาเป็น 20-30 ปีจนกระทั่งพออายุ50กว่าแล้วแม้กระทั่งยกข้อมือยังยกไม่ได้เลยนะกระดกข้อมือกระดกไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันหรือกลุ่มคนที่ขับรถนะคะพวกที่ขับรถทุกวันขับรถทางไกลเป็นเวลานานๆอันนี้ ก็ใช้ข้อมือบ่อยเหมือนกันนะหรือพวกที่เป็นนักกีฬาเล่นกีฬาที่เป็นอุปกรณ์ที่ต้องจับเช่นเทนนิสแบดมินตันกอล์ฟอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดปัญหานี้ได้นะคะ นี่อาการที่พบส่วนใหญ่ก็คือพวก ที่ปวดบริเวณข้อมือนะคะพวกนี้จะปวดที่ตรงข้อมือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะแล้วจะปวดประมาณครึ่งนิ้วนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อมืออ่อนแรงทำให้หยิบจับของได้ลำบากนะคะเวลาถือของก็อาจจะหล่นได้ง่ายๆเลยนะในผู้สูงอายุอาจจะเคยเจอนะบางท่านหรือ ไม่สามารถที่จะใช้มือในการทำงานละเอียดละเอียดได้แล้วเช่นบางทีติดกระดุมเสื้อก็ไม่ถนัดสนเข็มเย็บผ้าก็ไม่ได้หรือแม้กระทั่งจับของชิ้นเล็กๆก็จะจับไม่ได้แล้วนะเพราะว่าพวกนี้ประสาทก็จะถูกกดทับตรงบริเวณกล้ามเนื้อมือตรงนิ้วมือนะแล้วก็บางทีอาจจะเกิดอาการปวดขึ้นมาก็ได้ปวดหรือชาเวลาที่เรากระดกข้อมือนานๆเช่นเวลาที่พวกนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์นานๆใช้โทรศัพท์มือถือนานๆนะคะแล้วก็ อาการเหล่านี้มันอาจจะลดลงเมื่อเราได้พักข้อมือนะคะ เวลาที่เราเจออาการประเภทนี้บางทีมันจะแบ่งอาการออกมาได้เป็นระยะต่างๆนะคือระยะแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่อาการชานะเป็นช่วงๆรู้สึกยิบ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 นะบริเวณปลายนิ้วฝ่ามือหรือบริเวณที่เส้นประสาทถูกกดทับนะคะเราก็มักจะมีอาการชาตอนกลางคืนหรือตอนเช้ามืดตอนช่วงตื่นนอนนะคะแล้วก็บางทีก็อาจจะชาเฉพาะในช่วงที่ไปทำกิจกรรมต่างๆก็ไม่ได้รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันมากนะแต่ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษานะพอเข้าระยะกลางแล้วเนี่ยอาการชามันก็จะเกิดขึ้นบ่อยมากขึ้นนะคะถึงแม้จะไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรบางทีนั่งเฉยๆก็ชามือชาเท้าชามือนะคะชาแขนได้นะคะ แล้วก็เวลาหยิบจับอะไรก็จะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะรวมถึงอาจจะมีอาการปวดร่วมด้วยลักษณะคล้ายๆกับเหมือนถูกไฟช็อตจี๊ดจี๊ดจี๊ดปวดลึกๆบีบๆนะคะบริเวณที่เราชา แล้วก็ถ้าปล่อยทิ้งไว้อีกนะคะจนระยะท้ายๆเนี่ยบางทีก็จะเกิดอาการปวดตลอดเวลาเลยนะบางทีก็กล้ามเนื้อฝ่อลีบเพราะว่าเส้นประสาทไปเลี้ยงแบบมันเสื่อมแล้วนะคะถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้นานๆก็จะยากต่อการรักษานะคะอันนี้จะเป็นกรณีของอาการ ที่เกิดจากเส้นประสาทบริเวณข้อมือถูกกดทับนะคะสาเหตุอีกอันนึงที่ทำให้เราชาก็คือการที่เส้นเลือดหรือเส้นประสาทบริเวณต้นคอหรือรักแร้หรือตรงใต้กระดูกไหปลาร้าเนี่ย มันถูกกดทับนะคะอาจจะถูกกดทับเพียงหนึ่งเส้นหรืออาจจะหลายๆเส้นส่วนใหญ่ตรงนี้พบมากในอาการนี้นะคะจะพบมากในช่วงอายุประมาณ 20-50 ที่เกิดจาก กล้ามเนื้อบริเวณคอด้านหน้าหรือตรงกระดูกไหปลาร้าหรือตรงช่องอกเนี่ยมันทำงานมากเกินไปมันตึงตัว อันนี้อาจจะเกิดจากการเคลื่อนไหว แรงๆซ้ำๆกันหรืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุนะคะที่อาจจะทำให้คอสะบัดหรือกระดูกไหปลาร้ากระดูกซี่โครงถูกการกระทบกระเทือนนะคะอันนี้อาการที่เป็นก็คืออาจจะปวดหรือชาบริเวณแขนขานะคะแขนขาอ่อนแรงอาจจะเกิดอาการบวมได้ด้วยนะคะตรงบริเวณแขนหรือมือนะคะหรือแม้กระทั่งบางทีถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยมืออาจจะเปลี่ยนสีนะคะเป็นสีซีดหรือแดงกว่าอีกข้างหนึ่งนะคะหรืออาจจะมีการรู้สึกว่าอุณหภูมิของมือเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเช่นเย็นหรือร้อนกว่าอีกข้างหนึ่งนะซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้อีกก็จะเกิดอาการ ขยับศีรษะหรือแขนขานานๆไม่ได้นะอันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งอันนี้เกิดจากปลายประสาทอักเสบจากโรคเบาหวานแน่นอนค่ะอันนี้ก็เกิดจากผู้ป่วยโรคเบาหวานนะอาการที่พบได้ก็คือชาตามปลายนิ้วหรือเหนือขึ้นมาคล้ายๆกับเราสวมถุงมืออยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ด้วยนะอันนี้สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็อาจจะเกิดอาการปลายประสาทอักเสบได้นะคะ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งค่ะเกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณสะบักอักเสบนะคะอันนี้ก็เกิดจากการที่บางทีสะบักด้านหลังเนี่ยมันตึงหรือมันเกร็งตัวมากเกินไปมีผังผืดมาเกาะนะคะจนไปรบกวนเส้นประสาทที่ควบคุมการทำงานของแขนของนิ้วนะทำให้เส้นประสาทเนี่ยทำงานผิดเพี้ยนไป เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ป่วยเกิดอาการปวดเนี่ยจะปวดแล้วก็ชาตามแขนตามมือ นะคะ ใครก็ตามที่แบบไม่ค่อยชอบออกกำลังกายนั่งทำงานติดต่อกันนานๆทุกวันนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีความเสี่ยงในเรื่องก็จะทำให้ปวดสะบักด้านหลังได้ง่ายก่อนก็เป็นเหมือนกันนะคะอันนี้บางทีตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกเลยว่าสะบักด้านหลังเนี่ยมันปวดมันร้าวไปหมดเลยนะเพราะว่าเรานั่งทำงานนานๆไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะแขนของเราก็จะแบบไม่ค่อยได้ยืดเหยียดนะไม่ได้บริหารทำให้บางทีทำให้ไหล่ห่อนะคะแล้วก็เวลาที่เราไหล่ห่อเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าอกก็จะถูกดึงรั้งนะคะก็จะทำให้กล้ามเนื้อสะบักไม่ได้ถูกออกแรงเป็นเวลานานๆอันเนี้ยพอปล่อยทิ้งไว้เมื่อไหร่นะก็จะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะอาการที่พบมากๆเลยก็คือบางทีมืออ่อนแรงแขนอ่อนแรงนะคะเกิดอาการชานะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะ เกิดอาการอักเสบ ร่วมด้วยก็ได้นะคะรวมถึงบางทีเวลาที่เราหายใจเราจะมีความรู้สึกเราหายใจไม่เต็มอิ่มเลยรู้สึกมันอึดอัดยังไงก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าบริเวณกล้ามเนื้อส่วนสะบักเนี่ยมันอักเสบนะคะแล้วก็บางทีเราก็จะผ่านมาเจ็บที่หัวไหล่ด้วยนะคะก็ทำให้รู้สึกว่ากดตรงไหนก็เจ็บไปหมดเลยนะอาการชาประเภทสุดท้ายอีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็เกิดจากอาการชาที่เป็นจากสาเหตุของโรคหรือเป็นสัญญาณเตือนของโรคบางอย่างนะคะเช่น การติดเชื้อบางอย่าง เช่นเชื้อไวรัสงูสวัดอันนี้ก็เป็นได้ซิฟิลิส HIV นะคะ หรือเป็นโรคของต่อมไรท่อ เช่นภาวะต่อมไทรอยด์เป็นพิษนะคะ หรือเป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังนะคะ หรือเป็นโรคตับหรือข้ออักเสบ อาการของข้ออักเสบก็จะส่งผลต่อเส้นประสาทใกล้เคียงก็ทำให้มีอาการชาร่วมด้วยได้ หรือบางคนค่ะขาดวิตามินในผู้ป่วย บางคนหรือผู้ที่แบบทานมังสวิรัติที่ทานอาหารไม่ครบหมู่นะคะ หรือผู้ป่วยที่มีอาการขาดสารอาหารเรื้อรังนะคะ เช่น ขาดวิตามิน B หรือบางสาเหตุก็เกิดจากการรับสารพิษหรือยาบางอย่างที่เป็นมีปฏิกิริยาต่ออาการชานะคะ หรือบางคนเกิดการอุดตันของหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำหรือมีภูมิคุ้มกัน ที่แปรปรวนนะคะเฉียบพลัน อันนี้ก็จะทำให้ เกิดอาการชาได้ หรือบางคนมีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมถึงพวกที่เป็นโรคมะเร็งต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุของการที่จะทำให้เกิดอาการชาได้ด้วย เรามาดูว่าอาการชาแบบไหนที่อาจจะเกิดจากสาเหตุอะไรแล้ว เราไม่ควรจะนิ่งเฉยควรจะไปพบแพทย์นะคะ อาการแรกก็คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เรารู้สึกว่าเราชาที่ปลายเท้าหรือปลายมือ แล้วก็ชาเข้ามาหาในลำตัวนะ อันนี้ก็คิดว่าสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการขาดสารอาหารบางอย่าง เช่นพวกวิตามินบีรวมนะคะ หรือบางทีถ้าเกิดเรารู้สึกชาตั้งแต่แขนไล่ลงไปจนถึงนิ้วมือนะคะ อันนี้อาจจะเกิดจาก กระดูกต้นคอเสื่อมนะคะ ซึ่งอาจจะไปกดทับเส้นประสาทก็ได้ บางคนค่ะอาจจะรู้สึกชาบริเวณข้อมือไล่ไปถึงข้อศอกนะคะ อันนี้ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของเส้นประสาทถูกกดทับบริเวณไหปลาร้านะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าชาตั้งแต่สะโพกลงไปถึงปลายเท้าเลยนะ อันนี้ลองอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาท บางคนชาที่นิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้งนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ กระดูกคอทับเส้นประสาทก็ได้นะคะ หรือบางคนชาที่ปลายนิ้วนะ ปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้านะ อันนี้อาจจะเป็น กลุ่มของผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มีภาวะน้ำตาลสูง อันนี้ก็เจอได้นะคะ หรือบางคนชาตามมือนะคะ และนิ้วมือแล้วรวมถึงมีอาการปวดแสบปวดร้อน ตรงกระดูกหรือตรงข้อด้วย อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคเกาต์นะคะ หรือบางคนค่ะชาที่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ ก็อันนี้อาจจะแบบชาบ่อยๆนะคะ ไม่รู้สาเหตุ ก็อย่าเพิ่งไปนิ่งนอนใจนะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้เนี่ยก็ควรจะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นครั้งเดียวนะ ถ้าเราเป็นบ่อยๆมาก แล้วก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นสัญญาณเตือนถึงความผิดปกติของอวัยวะบางอย่างของร่างกายที่ควรจะไปพบแพทย์นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราชาที่ปลายนิ้วเนี่ย เราต้องชาแบบไหนมันถึงจะเรียกว่าอันตรายแล้วนะคะ คือบางทีเราอาจจะเกิดความรู้สึกชาเฉยๆแต่บางทีมันชาบวกกับความรู้สึกเหมือนถูกไฟช็อตตรงบริเวณปลายนิ้วมือนิ้วเท้านะซึ่งอันนี้อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ แล้วถ้าเกิดมันเกิดบ่อยๆแล้วนะคะ ไม่ได้เกิดครั้งเดียว แล้วก็มันก็อาการชาได้มันลามขึ้นไปจากข้อมือไปข้อศอกนะคะ อันนี้ก็สันนิษฐานได้แล้วได้เลยว่าอาจจะเป็นปัญหาของเส้นประสาท ถูกกดทับนะคะ บริเวณกระดูกไหปลาร้านะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเรามีอาการชาแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะรักษาโดยเฉพาะอาการชาที่ปลายนิ้วเนี่ยนะคะ รักษาได้ยังไงบ้าง คือถ้าเกิดในกรณีที่เราเป็นระยะแรกๆเนี่ย แนะนำให้พักการใช้งานนิ้วทั้งหลายที่รู้สึกว่ามันชาเนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะไปทานยาลดอักเสบนิดนึงนะ อันนี้ไม่ได้ทานเองนะคะ ก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ หรือบางทีถ้าเป็นเรื้อรังเราอาจจะต้องสวมอุปกรณ์พยุงข้อมือนะคะ เพื่อให้เส้นประสาทมันได้พักการใช้งาน แล้วก็อาจจะต้องทำกายภาพบำบัดร่วมด้วยนะคะ แล้วก็พยายามฝึกกายภาพบำบัดนี่เขาจะพยายามให้เราฝึกขยับนิ้วมือให้บ่อยๆ เพื่อไม่ให้เส้นประสาทมันถูกกดทับหรือเกิดพังผืดนะคะ แล้วก็พยายามงดทำกิจกรรมอะไรที่ใช้มือใช้แขนหรือ ใช้เท้าหนักเกินไป เช่น อย่ายกของหนักนะคะ ว่าอาจจะทำให้ยิ่งเจ็บหรืออักเสบยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้บอกค่ะ คือทานยา แก้อักเสบหรือยา ลดอาการกดทับของเส้นประสาท แต่ถ้าเกิดทานยาแล้วบริหารแล้วกายภาพแล้วยังไม่ดีขึ้นบางทีคุณหมออาจจะพิจารณาในเรื่องของการฉีดสเตียรอยด์เฉพาะที่เพื่อลดอาการปวดหรือสุดท้ายแล้วค่ะ รักษาด้วยวิธีไหนไม่ได้แล้วก็อาจจะต้องพึ่งการผ่าตัดละในกรณีที่เส้นประสาทถูกกดทับมากๆเราได้รับความเสียหายแล้วก็รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แต่ทางที่ดีค่ะ ถ้าเกิดเราเกิดอาการชาที่ไม่รุนแรงมากนัก ก็พยายามที่จะหาวิธีการหลีกเลี่ยงไม่ให้มันเกิดขึ้นเรื้อรังหรือเป็นมากขึ้นนะคะ ก็ด้วยการกายภาพบำบัดนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะป้องกันไม่ให้เกิดอาการชาบริเวณปลายนิ้วต่างๆเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับคนที่ต้องทำงานเนาะนั่งหน้าคอมพิวเตอร์นานๆนั่งหน้าจอต้องใช้มือนานๆบางทีเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงยากเหมือนกันเนาะที่เราจะต้องไม่ใช้มือนะคะติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะทีนี้คือถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราก็ต้องพักเบรกบ้างนะคะในกรณีที่เราต้องใช้มือพิมพ์คอมพิวเตอร์อยู่นานๆเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องจับระยะเวลานิดนึงนะคะคือถ้าเกิดนั่งเกินประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเราจะต้องพักท่านิดนึงหรือพยายามที่จะ ไม่ให้ข้อมือทำงานหนักมากเกินไป รู้ ลองวางตำแหน่งของมือให้มันรู้สึกสบายนะคะถูกต้องเหมาะสมไม่เกร็งเกินไปนะคะหรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องใช้งานในมือด้านใดด้านหนึ่งนะคะมากเกินไปเราอาจจะต้องลองฝึกดูนะคะว่าเราลองใช้มืออีกข้างหนึ่งทำงานแทนกันได้ไหมเพื่อให้มือข้างที่เราถนัดเนี่ยได้พักบ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะการออกกำลังกายยืดเหยียดข้อมือนะคะก็เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บ ของเส้นเอ็นได้ด้วยนะคะ การดูแลสุขภาพทั่วไปอันนี้ก็สำคัญก็คืออย่าให้มีน้ำหนักตัวมากเกินพอดีนะคะแล้วก็ป้องกันปัญหาอื่นๆด้วยการรับประทานอาหารให้ครบหมู่นะโดยเฉพาะวิตามินต่างๆที่ช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องเหน็บชานะคะการยืดเหยียดต่างๆนะคะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะเกิดการยืดเหยียดเส้นเอ็นกล้ามเนื้อรวมถึงถ้าเป็นไปได้ก็คือควรจะต้องงดสูบบุหรี่งดดื่มสุราด้วยนะคะ ทีนี้ผู้สูงอายุหลายท่านก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วอาการปลายประสาทอักเสบแล้วจริงๆเนี่ยอาการเป็นยังไงนะคะซึ่งผู้สูงอายุจะเป็นกันบ่อยมากเลยนะคะอันนี้เราก็จะคือก็ไปรวบรวมมานะคะเป็นข้อมูลของอาการที่ผู้สูงอายุควรจะต้องสังเกตความผิดปกติในร่างกายของตัวเองนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเกิดโรคปลายประสาทอักเสบนะคะทีนี้เวลาที่เราสังเกตตัวเองเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอาการชาบริเวณมือเท้านะคะแล้วก็ลามไปถึงบริเวณแขนขาอันนี้อาจจะเป็นเริ่มอาการเริ่มต้นของอาการปลายประสาทอักเสบแล้วก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะนอกจากชาแล้วจะมีความรู้สึกเหมือนถูกเข็มทิ่มนะคะทิ่มเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะแทงไปตามอวัยวะที่เรารู้สึกว่าเราชารวมถึงมีอาการปวดร้อนด้วยอย่างเงี้ยนะคะปวดแสบปวดร้อนอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะและถ้าบวกกับอาการที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะโดยเฉพาะที่เท้าเนี่ยทำให้รู้สึกเสียสมดุลบางทีก็เดินเดินอยู่เฉยๆก็หกล้มได้ง่ายนะการทรงตัวก็ไม่ดีเดินเซนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตว่าเรามีอุณหภูมิในร่างกายที่ผิดปกตินะคะร้อนขึ้นหรือเย็นลงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึก ปวดบริเวณปลายมือปลายเท้านะคะบางคนก็ทำให้ความดันโลหิตลดลงได้นะอาการข้างเคียงที่เราอาจจะพบได้มากอีกอันหนึ่งก็คือเช่นเหงื่อออกมากมากเกินปกตินะคะรู้สึกไวต่อทั้งความร้อนแล้วก็ความเย็นบางทีรู้สึกร้อนเหงื่อไม่ออกเลยนะคะแต่เราไม่รู้สึกร้อนจังเลยหรือบางทีอาจจะส่งผลถึงอาการวิงเวียนก็ได้นะคะบ้านหมุนบางคนรู้สึกเหมือนแบบ พอช้ามากๆรู้สึกเหมือนเราสวมถุงมือถุงเท้าทั้งๆที่เราไม่ได้สวมถ้าเป็นมากๆแล้วเนี่ยอาจจะเกิดอาการอัมพาตในเรื่องของประสาทสั่งการที่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บรุนแรงได้เลยนะคะหรือบางทีก็จะส่งผลกระทบต่อระบบการย่อยอาหารก็เป็นไปได้นะคะเช่นท้องเสียท้องผูกหรือมีปัญหาในเรื่องของระบบปัสสาวะนะคะอาการปลายประสาทอักเสบส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดจากปัญหาของโรคบางโรคเช่นโรคภูมิคุ้มกัน ตัวเองมีปัญหานะคะภูมิต้านทานต่ำนะคะหรือมีปัญหาในเรื่องของโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่พบบ่อยมากที่สุดเลยนะคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยหรือบางคนอาจจะเกิด อาการติดเชื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสแบคทีเรียเช่นงูสวัสด์ไวรัสตับอักเสบคอตีบ HIV พวกนี้ก็อาจจะทำให้เกิดปลายประสาทอักเสบได้นะคะหรือบางที โรคนี้เนี่ยก็เป็นจากพันธุกรรมได้เหมือนกันนะในบางส่วนก็อาจจะเจอได้ว่ามีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะหรือ คนที่เป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งที่กระจายไปถึงส่วนที่เป็นเส้นประสาทแล้วก็ทำให้เส้นประสาทถูกกดทับอันนี้ก็ทำให้เกิดอาการปลายประสาทอักเสบได้คนที่เกิดความผิดปกติของไขกระดูกนะคะหรือโรคที่มีอาการมีการสะสมของโปรตีนในเลือดผิดปกตินะคะหรือคนที่เป็นโรคมะเร็งกระดูกมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะหรือแม้กระทั่งผู้ป่วยโรคไตโรคตับนะคะที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์นะคะต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไปอันนี้ก็ทำให้ปลายประสาทอักเสบได้ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้ถึงบอกให้แนะนำให้งดดื่มสุรางดสูบบุหรี่นะคะหรือบางคนเนี่ยเกิดจากการสัมผัสสารพิษเช่นสารตะกั่วสารปรอทมากๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะหรือบางคนเกิดจากอาการ อุบัติเหตุนะคะจากการหกล้มเล่นกีฬาอันนี้ก็จะทำให้ปลายประสาทอักเสบได้ด้วยเหมือนกันผู้ที่ขาดสารอาหารนะเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเช่นขาดวิตามินดี เช่นขาดวิตามิน B รวมไนอาซีนนะคะก็มีผลต่อเส้นประสาทเหมือนกันคนที่เป็นปลายประสาทอักเสบมันจะเกิดมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายนะเพราะว่าพอมันชาแล้วบางทีเรารู้สึกชาเราก็จะทำให้เกิดการหกล้มหรือมีบาดแผลโดยที่เราไม่รู้พอมีบาดแผลแล้วเราก็จะเกิดการติดเชื้อนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยนะคะ คือการหกล้มเนี่ยทำให้คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงสูญเสียการทรงตัวไปเนี่ยก็ทำให้เกิดอันตรายได้มากขึ้นด้วยนะคะ การรักษาเบื้องต้นส่วนใหญ่ก็คือใช้ในเรื่องของการให้ยาทานบรรเทาปวดลดการอักเสบนะคะหรือแม้กระทั่งใช้ยาทาหรือยาแปะเฉพาะที่เพื่อลดอาการปวดหรือแม้กระทั่งก็บางทีก็ใช้ไฟฟ้ากระตุ้นเส้นประสาทผ่านทางผิวหนังนะคะหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นมากๆแล้วก็อาจจะต้อง เปลี่ยนถ่ายน้ำเหลืองหรือการให้พวกฮอร์โมนต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้เส้นประสาททำงานดีขึ้นนะคะโดยสรุปแล้วเนี่ยอาการชา ไม่ใช่โรคนะคะแต่เป็นกลุ่มของอาการนะเพราะแต่ละคนอาจจะมีอาการที่แสดงออกไม่เหมือนกันปวด ชามากชาน้อยปวดบ้างไม่ปวดบ้างนะคะ ทีนี้ด้วยความที่อาการที่แสดงออกของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนื่องจากว่าสาเหตุของการเกิดอาการชาหรือปลายประสาทอักเสบเนี่ยก็ต่างกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อไหร่ก็ตามอย่างที่บอกที่มีอาการชาแล้วแล้วมีความรู้สึกว่ามันเรื้อรังหรือมันขยายพื้นที่มากขึ้นหรือมีอาการปวดแทรกเข้ามาด้วยเนี่ยควรจะต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะคะให้ตรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อที่จะหาสาเหตุของอาการชา ที่เกิดขึ้นจริงๆให้ได้นะคะแล้วก็จะได้วางแผนรักษาร่วมไปกับทีมทางการแพทย์นะคะรวมถึงบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องได้รับการแนะนำในเรื่องของการทำกายภาพบำบัดหรือการปรับพฤติกรรมนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งถ้าใครเป็นมากๆก็อาจจะต้องถึงกับต้องทำการผ่าตัดด้วยก็ได้เพื่อรักษาอาการชานี้ให้หายไปได้นะก็สำหรับท่านผู้ฟังนะคะที่ มีอาการชานะคะอาการชาตามแขนตามขาตามนิ้วมือนิ้วเท้านะคะก็อยากจะฝากไว้ว่าอย่าประมาทนะคะคือถ้าเป็นเมื่อไหร่ก็ให้พยายามสังเกตตัวเองดูนะคะว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรมาหรือเปล่าเรา ใช้อวัยวะส่วนนั้นมากเกินไปหรือเปล่านะคะหรือว่าเรามีความรู้สึกปวดรู้สึก ไม่สบายตัวตรงไหนร่วมด้วยหรือเปล่านะคะแล้วก็อย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็จะบอกว่าอาการตรงนี้ก็เป็นมากเลยนะคะและพบมากในผู้สูงอายุเช่นกันค่ะนะคะสำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะที่ อยากจะ รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ในกลุ่มของผู้สูงอายุทั้งหลายก็อย่าลืมนะคะเขียน มาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงอีกแล้วนะคะต่อยต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ